อกซื้อหากันเลยทีเดียวนะคะกับปืนฉีดน้ำค่ะ
ครับ
ซึ่งปืนฉีดน้ำเนี่ยถ้าเกิดเป็นแบบแรงดันสูงก็จะเป็นอันตรายได้ค่ะ ทางจังหวัดแพร่ก็ได้มีการคุมเข้มในช่วงสงกรานต์ลงพื้นที่ตรวจร้านที่มีการขายปืนฉีดน้ำย้ำห้ามขายแบบแรงดันสูง และต้องติดป้ายราคาให้อย่างชัดเจนค่ะ สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือสคบ.ได้ร่วมกับหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ตรวจสอบการจำหน่ายสินค้าที่เกี่ยวข้องกับเทศกาลโดยเฉพาะปืนฉีดน้ำซึ่งจัดเป็นสินค้าควบคุมที่อาจก่อให้เกิดอันตรายได้หากมีแรงดันสูงเกินกำหนดเน้นตรวจสอบร้านค้าและสถานประกอบการในเขตอำเภอเมืองแพร่พร้อมทั้งสำนักงานพาณิชย์จังหวัดแพร่ได้ร่วมกันตรวจสอบการแสดงราคาสินค้าให้เป็นไปตามพระราชบัญญัติว่าด้วยราคาสินค้าและบริการพ.ศ. 2542 ซึ่งกำหนดให้ผู้ประกอบการต้องติดป้ายราคาอย่างชัดเจนนอกจากปืนฉีดน้ำยังมีการตรวจสอบสินค้าอื่นๆที่เป็นที่นิยมในช่วงสงกรานต์เช่นเสื้อผ้าลายดอกเพื่อให้แน่ใจว่าราคาเป็นธรรมโปร่งใสและผู้บริโภคสามารถตัดสินใจซื้อได้อย่างมั่นใจ
จากการตรวจสอบไม่พบการจำหน่ายสินค้าที่อยู่ในลักษณะต้องห้ามแต่อย่างใด โดยได้เน้นย้ำขอความร่วมมือจากผู้ประกอบการ ทั้งห้างร้านและผู้ค้าปลีกให้งดจำหน่ายปืนฉีดน้ำที่มีแรงดันสูง พร้อมกำชับให้มีการติดป้ายแสดงราคาสินค้าอย่างชัดเจน ซึ่งได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากผู้ประกอบการในพื้นที่ทั้งนี้ได้แจ้งเตือนผู้ประกอบการที่ไม่ปฏิบัติตามหลักเกณฑ์หรือไม่แสดงราคาตามที่กฎหมายกำหนดอาจมีโทษปรับไม่เกิน 10,000 บาท โดยหากประชาชนพบเห็นสามารถแจ้งเบาะแสได้ที่สำนักงานพาณิชย์จังหวัดแพร่หมายเลขโทรศัพท์ 054511118 หรือสายด่วนกรมการค้าภายใน 1569 ครับ ติดราคาสำคัญจริงๆนะครับไม่เพียงแต่ปืนฉีดน้ำตอนนี้ไม่ว่าคุณจะขายผลไม้
ค่ะ
10 บาท 20 บาทก็ต้องปิดป้ายบอกราคาด้วย